Harajuku Thailand เปิดเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ทั้งของกิน ของใช้ มุมถ่ายรูป จัดเต็ม
นี่คือปลาหมึกนะครับ กุ้งเป็นกุ้งนะ ไม่ได้เป็นปูนะ ใหญ่มาก กุ้งเผา
Daddy do. ป๊าป๊าทำ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Daddy Do ป๊าป๊าทำครับ อี พี นี้นะครับ ผมนำคุณผู้ชมย้อนกลับมาสถานที่คุ้นเคยกัน นั่นก็คือ Harajuku Thailand ครับ ผมกลับมาในครั้งนี้ เพราะคำเชื้อเชิญของแขกที่ร่วมรายการของผมครั้งที่แล้ว ก็เป็นความบังเอิญครับ ที่ได้เจอกับพวกพี่ๆเขา ซึ่งพวกพี่ๆเขาก็ชวนให้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่า Harajuku เปิดเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้นะครับ ร้านค้า ร้านขายของกิน มีเพียบเลยครับ เลือกกินนี่แบบโอ้โหเดินกันพุงแตกเลยครับและครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศชาติเราก็ว่าได้นะครับ คือผมไปในช่วงวันที่สองเมษายนนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงฤดูร้อน แต่ปีนี้แปลกมากครับ กลับเป็นฤดูร้อนที่อากาศเย็น เดินนี่หนาวสั่นเลยครับ
เรียกว่าอะไรเหรอ
โอเด้นจ้ะ ชิกัวไหมคะ เป็นอร่อยนะคะ เป็นลูกชิ้นสไตล์ญี่ปุ่น
เออเออเอาอันนี้
อันนี้นะ
อัญญาได้ได้ดูก็ฟินครับ ของกินนี่มีให้เลือกเลยนะครับ มุมถ่ายรูปก็มีเพิ่มขึ้นแล้วแต่ใครจะสรรสร้างสร้างมุมกันได้แค่ไหน จัดเต็มเลยครับ และที่นี่นะครับ สามารถนำสัตว์เลี้ยงจะนำน้องหมาน้องแมวมาเดินเล่นกันได้นะครับ หรือถ้าใครมีตัวอะไรมากกว่านั้นก็จัดมาครับ แล้วก็อากาศกำลังเย็นๆโพเพนะครับ ก็หิวครับ ก็เลยเดินมาเจอร้านอาหารร้านหนึ่ง ชื่อร้านฮอกไกโดซีฟู้ดครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรสชาติจะโดนใจแค่ไหน ก็ต้องลองครับ ของงี้ ราคาอาหารก็ราคาพอสมควรครับ แต่ปริมาณเดี๋ยวดูกันครับว่าคุ้มค่ากับราคาไหม รอครับ
นี่ด้วย นี่คือบรรยากาศที่แสนชิลของธัญญาจะได้ดู
ไม่มีวิกอะ คุณจะไม่มา
มางาน Harajuku แต่ว่าไม่มีวิกใส่
แล้วก็ที่เห็นสายสิญจน์นิยงเต็มไปหมดนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาทำบุญกันตอนเช้าครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร มาแล้วครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ
ข้าวเปล่า ครึ่งถุงเลย
อีกี้มันขวากอ่ะ
และนี่คือไข่ตุ๋นอาหารอัญญาได้ที่ดู
เฮ้ยอ่ะ
นี่นะ เห็นเห็นเลยได้เป็นซุป นี่คือปลาหมึกนะครับ กุ้งเป็นกุ้งนะ ไม่ได้เป็นปูนะ ใหญ่มาก
ราคาอุ้ย
นี่นะครับ แต่ละอย่าง
เฮ้ยอ่ะ
อัญญาได้ดูมีการหวงครับ นี่คือปลาอินทรีทอดน้ำปลา กินคู่กับหมึกไข่นึ่งมะนาวสองอย่าง ง่ายๆครับคู่กับปลาครับ
บายในการชื่อในการดอก
ปูนะครับ นี่นะ นี่ข้าวร้อนเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
อือหือนี่คือปลาหมึกของเขานะครับ
ว้าว
ใหญ่มาก แล้วก็มะนาวนี่คือมาเต็มๆนึ่งมะนาวจริงกินมะนาวเลยเห็นเห็นเนี่ยใช่ กินหมึกไข่นึ่งมะนาว มันต้องกินมะนาว
อะไรนะ
ไม่เรียกว่ามาไม่ถึงหมึกไข่นึ่งมะนาว กุ้งเผา
อืม
นะครับ
โอ้บิกกี้บิกกี้
ไหนเทียบฝ่ามือดิ เทียบกับหน้าดิหืมหมึกสดมากเฮ้ยกุ้งเผาเขาอันนี้ได้ดูกินอย่างไม่สนใจ
โอ้
นี่คือกุ้งมังกรซาซิมิ
โห
ครับ ได้สองตัวเต็มๆ
ว้าว
นี่คือกุ้งมังกร
เฮ้ยอย่าจับ
กินวาซาบิ ที่เห็นนี่ไม่ใช่จระเข้นะ กุ้งมังกรนะ ขอให้เข้าใจด้วย นี่ขนาดเทียบกันหน้าได้เลย
ถ่ายอยู่ ไหนปาก็ชิมไปแล้ว
อ่ะจุมให้คุณผู้ชมเห็นดิ
ใครคือคุณผู้ชม
อ่ะ ลองนะครับ เป็นไงรสชาติ เหมือนอะไร
เคยกินกุ้งสดปะ
และเมื่อทานอาหารเสร็จนะครับ กิจกรรมที่ ปัญญาได้ดูอยากให้ทำหลังกินอิ่ม นั่นก็คือ เดินย่อยก่อนครับ เดินเสร็จก็ ปั่นเรือครับ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของ Harajuku ครับ แม่ ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่ง กับอากาศเย็นๆ ในช่วงฤดูร้อน ซึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ในชีวิตผมก็ได้ครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมและครอบครัว เดินรอบ Harajuku เลยนะครับ พยายามจัดหาอินเสิร์ตภาพให้คุณผู้ชมได้เห็น ร้านที่อยู่ใน Harajuku เกือบทั้งหมด ว่ามีอะไรมั่งนะครับ ซึ่งเดินรอบ Harajuku นี่ก็เล่นเอาขาลากเหมือนกันนะครับ ถ้าถามว่าจะให้ลองชิมกับอาหารทุกร้านก็คงจะไม่ไหวแล้วครับ เงินในกระเป๋ามันน้อย และในระหว่างเดินนะครับ ผมก็ไปสะดุดตากับร้านขายของร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านขายของ ประดับแนวยุโรป ยุโรปแล้วทำไมมาอยู่ญี่ปุ่นล่ะ เนี่ยนะครับ มันเป็นการสร้างความแตกต่าง ซึ่งสไตล์ของผมนี่ชอบนะครับ ไม่รอช้าครับ ต้องเดินเข้ามาดูครับ จะมองมุมไหนนี่นะครับ ก็เหมือนยุโรปจริงๆครับ ไอเดียการจัดร้านเขาเนี่ยสุดยอดเลยครับ
และนี่ก็คือแม่ค้าของเรานะครับ ไม่ทราบว่าร้านนี้เป็นร้านแนวอะไรอะครับ
สวัสดีค่ะ ก็จะเป็นแนววินเทจแล้วก็ผสม loft นะคะแล้วจะสไตล์ยุโรปนิดนึงค่ะ
อ๋อเอาผสมผสานมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถ้าแฟนคลับมาจากช่องผมมีส่วนลดอะไรให้ไหมครับ
เดี๋ยวมาที่ร้านสิคะ แล้วเดี๋ยวแม่ค้าก็จะมีส่วนลดพิเศษให้แล้วบอกว่ามาจากช่องของพี่
ครับช่องได้ได้ดูนะครับ
นะคะ
โอเคครับหมายเลขติดต่อจะติดต่อยังไงครับบอกเบอร์ได้เลยครับช่องทางการติดต่อ
ค่ะ ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์หกห้าสี่สองแปดเก้าสองเก้าเก้า ค่ะ เบอร์โทรโดยตรงเลยค่ะ ค่ะ
มาที่ Harajuku นะครับแวะมาได้นะครับที่ร้านนี้นะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ค่ะ The Secret Stone and Nina Garden ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
โอเคครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาแวะเวียนซื้อหากันได้นะครับที่ Harajuku นะครับ เดินง่ายครับอยู่ช่วงสนามตรงกลาง อันนี้ก็เป็นร้านที่คุ้นตากันนะครับ ร้านของพี่โอ่งครับ
เรากลับมาอีกรอบแล้วนะครับที่ร้านพี่โอ่งนะครับ
ค่ะ
ของเยอะขึ้นนะครับพี่โอ่งรู้สึกผมห่างเหินจากร้านพี่โอ่งมาก็น่าจะเกือบสองเดือนได้ไหม
เดือนได้
สองเดือนครับมาตั้งแต่ตั้งแต่ที่นี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ จนวันนี้แบบมาเต็มรูปแบบเลยแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ทาง Harajuku เขาเปิดตัวเต็มรูปแบบ ซึ่งเมื่อกี้ก็เดินรอบๆงานหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
งวดนี้มีอะไรเพิ่มเติมครับ
มีเยอะแยะเลยมีรองเท้าเด็ก
นี่ครับรองเท้าเด็กนะครับ
ค่ะ แล้วก็รองเท้าหัวโตของผู้ใหญ่
โอ้ยนี่กำลังฮิตเลยหัวโตเนี่ย
ค่ะกำลังฮิต ก็มีกางเกงขาสั้นเหมาะกับหน้าร้อน
โอ้โหน่าซื้อให้เมียผมมากเลยครับตัวนี้
<laughs> เหมาะกับหน้าร้อนค่ะ
นี่นะครับนี่ครับกางเกง
มีให้เลือกหลายชนิด
เหมาะช่วงหน้าร้อนนะครับ
ค่ะ
จอนที่ช่องได้ดูมาถ่ายครับช่วงนี้เป็นวันที่สองเมษาก็เข้าหน้าร้อนแต่เป็นหน้าร้อนที่แปลกที่สุดในชีวิตครับกับหนาว
ค่ะ
ผมไม่เคยเจอครับ
ใช่แล้ว
สินค้าก็ยังเป็นแนวเดิมนะครับเรียกแนวอะไรนะพี่
เอ่อมันมีงาน handmade จะเป็นพวกเครื่องประดับทำจากเปลือกหอยแล้วก็หินแท้ ค่ะแล้วก็มีงานเอ่อผลิตจากสินค้าของคนไทยเป็นพวกผ้าฝ้ายผ้าทอมืออะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายเอ่อผ้าไทยนะคะซึ่งส่งมาจากทางเหนือเป็นลาย ญี่ปุ่นค่ะ ลายปะคะเป็นลายญี่ปุ่น แล้วเราก็เป็นเสื้อคลุมกิโมโน มีเยอะแยะค่ะหลายสีที่เราที่เราสั่งทำนะคะ มา Harajuku ก็ได้เสื้อแบบญี่ปุ่นที่ใส่ ค่ะ
ถ้ามาจากช่องได้ดูงวดนี้ได้อะไรอีกครับ
ก็จะลดให้เหมือนเดิมอะค่ะคือจะบอกว่ามาจากช่องนี้เราก็จะลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะซื้อกี่ชิ้นเราก็จะลดให้ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมพูดจริงๆนะครับมาเลยนะครับงานนี้กลับมาที่ร้านอีกครั้งนึงนะครับที่นี่เลยนะครับ Harajuku นะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
สวยถูกดีค่ะ
และเบอร์ช่องทางติดต่อยังคงเหมือนเดิมวันนี้ ไปอีกแล้วครับขอบคุณมากครับพี่โอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับเรามาเจออีกร้านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ ร้านพี่เป็นเป็นร้านแนวอะไรครับ ขายอะไรเนี่ยครับเนี่ย
เป็นขายเอ่อเสื้อผ้าครับผมเอ่อเป็นแนวแบบว่าตัดเย็บเองครับผม
จะบอกว่าทั้งร้านนี่คือพี่ตัดเย็บเองหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็เสื้อก็สกรีนเองนะครับเสื้อยืดตรงนี้
นี่นะครับลายอันนี้ฮะ
ใช่ครับสกรีนเองนะครับจะไม่มีขายตามท้องตลาดแล้วก็ของผมเนี่ย ผ้าจะเป็นเกรด cotton อย่างดีไม่มีตะเข็บข้าง
งาน handmade
ซักแล้วไม่ยืดไม่ย้วยครับผม
แน่นะครับ confirm ครับไม่ยืดไม่ย้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็เสื้อตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัดเย็บเองทั้งหมดนะครับ
แล้ว นี่ฮะ ตัดเย็บเองนะครับ
ครับผมแล้วผ้าทุกอย่างตรงนี้ก็จะเป็นผ้า cotton ผสมสแตนเลส ซึ่งซักแล้วไม่ยืดไม่ย้วยเหมือนกันครับผม
ครับ ถ้าจะมาที่ Harajuku ครับ ช่องทางการติดต่อพี่ต้องให้ติดต่อที่ยังไงครับ
ติดต่อได้ทางแฟนเอ่อในเพจ Facebook ก็ได้นะครับของทางร้านนะครับชื่อฮันส์ครับผม
เผื่อมาไม่ถูกครับขอเบอร์ด้วยพี่
ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งสองแปดศูนย์เก้าสองครับผม
ครับ และสิทธิพิเศษครับ ถ้ามาจากช่องได้ดูครับได้อะไรครับ
ก็ถ้ามานะครับซื้อผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาได้นะครับที่ Harajuku นะครับ หาง่ายๆครับ ร้านนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับ ผมเดินเพลินถึงขนาดที่ Harajuku กำลังจะปิดแล้วนะครับ แล้วพอ Harajuku กำลังจะปิด มันก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งครับ มันเป็น feel แห่งความว่างเปล่าครับ ซึ่งถ่ายรูปได้สะดวกมาก ไม่ต้องไปแย่งใครเลยครับ ในเวลาค่ำคืนนะครับ ใครที่ไปจากฉะเชิงเทรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ มาแวะได้นะครับที่ Harajuku Thailand นะครับ ช่วยกันนะครับอุดหนุนคนไทยกัน เศรษฐกิจไทยจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ และใครที่ชอบ Daddy ดูป๊าป๊าทำนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็ได้นะครับ ให้กับพวกผมหน่อย อี พี หน้า จะเป็นเรื่องราวอะไร คอยติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ
Daddy do. ป๊าป๊าทำ.